สวัสดีครับสำหรับคนที่มีปัญหาโน้ตบุ๊คไม่มีเสียงนะครับผม คือมีวิธีแก้เนี่ยหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าผมจะใช้ 3 วิธีนี้ตลอดนะครับผม ในการให้โน้ตบุ๊กมีเสียงนะครับผม ผมขออนุญาตถ่ายแบบนี้เพื่อความจริงใจนะครับ วิธีแรกนะผม เช็คดูก่อนเลยว่าคุณอ่ะไม่ได้กดปิดเสียงตรงนี้นะครับผมอ่าฮะ ถ้าหากปิดเสียงอยู่ก็เพิ่มไป โอเค ถ้าหากวิธีนี้จึงช่วยไม่ได้อีก วิธีที่ 2 นะครับ เข้าไปที่ Search เมื่อ search แล้วเนี่ยให้คุณพิมพ์ Control Panel นะครับผมเนี่ยคำนี้เข้าไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ Sound ช่อง search นะฮะ SOUND เมื่อพิมพ์คำว่า Sound แล้วให้เข้าไปที่ Change Sound Card and Setting นะครับผม คือคราวนี้มันจะขึ้นอยู่กับลำโพงของคุณละ ถ้าคุณมีลำโพงเยอะมันก็จะขึ้นมานะครับผม เอาเป็นว่าให้กดคลิกขวานะครับของลำโพงของคุณ คลิกขวา เข้าไปที่ disable ปิด แล้วก็ให้มันกดเปิดใหม่อีกรอบนึง อ่าฮะเราดูว่ามีเสียงหรือยังถ้ายังไม่มีเสียงไม่เป็นไร ให้กดคลิกขวา property นี่ผมพูดเร็วไปหรือเปล่า property นะครับผม เข้าไปที่ level เนี่ย ให้ตรงนี้มันเปิดนะครับผม ไม่ใช่มันปิดอย่างนี้ ให้กดเข้าไปที่เปิดนะครับผม แล้วก็เช็คดูว่าเสียงของคุณมาหรือยัง ถ้ายังนะครับผม วิธีสุดท้ายนะครับ ที่ผมทำอยู่ ให้พิมพ์ไปว่า device manager นะครับผม พิมพ์ไปนะฮะ device manager ให้เข้าไปที่ sound ตรงนี้นะฮะ คือผมไม่เข้าใจหลักการหรอกครับผม แต่เอาเป็นว่าให้กดคลิกขวาตรงนี้ ให้กด update driver แล้วก็ดูว่าเสียงลำโพงของคุณมาหรือยัง เสียงโน้ตมาหรือยัง มีกี่อันผมกดนี้เลยฮะ update driver อีก ดูว่ามาหรือยัง ถ้าเสียงไม่มา ก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่คือ 3 วิธีที่ผมทำมาตลอดนะฮะ ก็ถ้าหากวิธีนี้ไม่ได้ ก็คงต้องไปดูคลิปอื่นนะครับผม ขออภัยด้วย แต่ลองทำวิธีนี้ดูก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอให้โชคดีครับผม